สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า บรรยากาศยังคงความหนาวเหมือนเดิม จากที่ฮ้อนๆ เดือนมีนา กลับมาหนาวเสยแหม มันสิหนาวฮอดมื้อใดแล้วเนี่ย หนาวสองมื้อสามมื้อนี่แล้ว ลม อากาศเย็น ได้จักผืนละยายลุน
โอ้ย ก็ได้ผืนหนึ่ง ผืนสอง
ฮะ <laughs> มันสิทันเขาเจ้าอยู่บ่นี่
สบายดีพี่น้อง บ่จัก
หังก็สิได้สองผืนนี่ งานจอง
โอ้ย
ต้อนรับผ้าป่า บุญเขาเดือนใดจ๊ะ เดือนหน้า เขาจอง 25 ผืนแม่นบ่ จอง 25 ผืน อันนี้ได้แค่ 16 ผืนเด้ อันนี้จะเป็นโทนเขียวแดง
รู้โจ้โตโตโต
ถ้าผู้ใดอยากได้หลาย ต้องจองเท่านั้น อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นงานสุดท้ายบ่ เพิ่นว่าอยากเซาอันทอผ้าแล้ว นี่ แต่ว่าคันมีคนจองหลายก็อาจสิเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็ลูกค้าเก่าเจ้าประจำปีที่แล้วล่ะ เพิ่นก็มาจอง ปีแล้วนี่จอง 30 ผืน งานต้อนรับผ้าป่าเนาะ ปีนี้เพิ่นก็เลยมาจองอีกรอบ
หาผู้ซอยแล้วย่านบ่ทัน มีผู้ตำให้อีก ให้แม่ล่างตำซอยอีก เก้าผืน ถ้ามันสิตำ ย่านบ่ทันเขา มันยังยากมันลงเตา
ผืนละ 100 บาท งานทอผ้า กินข้าวเที่ยงอะยังยายลุน
บ่มีค่ะ แจ่วกับหมากแตง
อันลาบหมูอันมื้อวานยังอยู่เด้อ เต็มตู้อยู่
เหม็น
ลาบหมูกับหยังบ่ นึ่งปลาบ่ อยู่ตู้เย็น
เขาบอกเอามาอุ่นกิน บ่มีลายคือไปจับแจ่วกัดหมากแตง
หลานน้อยก็จักจังใดพี่น้องจ๋า จักได้นอนบ่ได้นอนเมื่อคืนเนี่ย เมื่อวานนี่บ่ได้นอนเบิดมื้อ ไห้แล่นแจ้นแล่นแจ้นอยู่ เมื่อคืนนี่ก็เข้าไปหาออกมา 2 ทุ่มกว่า ยังบ่ทันได้หลับได้นอน ตื่นบ้านใหม่ มื้อนี้ยังบ่ทันได้เข้าไปหาอยู่ ลม ลม เสียงลมบึมบึม จากฮ้อนๆ ก็กลายเป็นหนาว แต่ว่าฝนยังบ่ตก มืดฝนแต่ว่าฝนบ่ตก ทอไปยาวๆ แล้วก็ม้วนเข้าบัดทีนี้ ม้วนเข้า แล้วก็ดึงให้มันตึง
กลับ
เมื่อก่อนน่ะเพิ่นปลูกหมากแตง หลังที่ปลูกหมากแตงแล้วเพิ่นก็ปลูกถั่วดินใส่ อ้าว ยายมายังบ่แล้วอีกอยู่ติ
ยัง
เฮ้อ
มีแต่เลาะ
จนสิลงนาอีกรอบ
สงสัยยัน
ทอผ้าตั้งแต่แล้วเข้า
สงสัยยันในช่องเครือนี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
มื้อหนึ่งจังมีเวลามาทอเทื่อหนึ่ง
ตำมัน ท่านได้ลงเตาแล้วเพิ่นพากันไปเผาเตาอยู่ มื้อนี้นะมันติดแล้วก็เลยไปจอบเอา เดี๋ยวไปจอบเอา
ยายมาก็บ่ได้หนีไปไสพี่น้องจ๋า
อยู่หม่องเก่านี่ล่ะ
เวลาเพิ่นว่างเพิ่นก็นั่งทอผ้ามัดหมี่
ท่านบ่ว่างแล้วก็ไป บ่ไปเผาเตามื้อนี้นะ มันติดแล้วก็เพิ่นเที่ยวจอบเอา แล้วก็บ่ได้ไปเผา
ตัดส่งเขาเจ้าจักคนล่ะ
มันก็ไปสอง
สอง
ยังสอง มันยังบ่ทันได้พอโคนนี่นะ กำลังสิเบิดนี่นะ โคนนี่นะ
ทอผ้ามัดหมี่
เดี๋ยวสิเอาโคนใหม่กับบัดนี้แล้วกัน แล้วก็คิดว่าสิย่านะ
มันยากเด้พี่น้อง ทอมัดหมี่นี่มันยาก ต้องดึงลายให้มันตรงกัน ซั่นละบ่ได้ มันเพี้ยน เขาเจ้าบ่ซื้ออีก
ละ มันก็บ่ตรงแฮงก็ปานได้อยู่ แต่ว่าอย่าให้มันลาย อย่ามันเป็นลายแนวอื่นเด้
มันสิบ่เป็นลาย
คันบ่ดึงใส่ก็บ่เป็นได
ช้าเสียเวลา
ตามใจบ่แม่น
ทอผ้ายาก บ่คืออันไปทออย่างอื่น
แค่แนวอื่น ตัวนี้คันเฮาบ่ดึงใส่แล้วก็มันไปทางใหม่โลด
กว่าสิได้คืบได้ศอก
ใช่ แต่ว่ามันเส้นใหญ่
นั่งอยู่เบิดมื้อ
หลอดหนึ่งสองหลอด สองหลอดแล้วมันได้ทำ มันเส้นใหญ่แล้วมันก็ เฮาก็เฮ็ดแบบหลอดใหญ่เนี่ยอยู่ คือพกไว้อยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ต่ำนี่ ถ้ามันได้ต่ำมันก็บ่ยากดอก
ผ้ามัดหมี่ ผ้าย้อมคาม นี่
ผ้าย้อมคาม
รับจ้างทอผ้า
คิดว่าสิเอาสองเครือนี่วะ คิดว่านะ
นึกว่าแล้วแล้ว บ่ได้มาตั้งโดน
บ่แล้ว
มาเพราะยังคือเก่า นั่งเฝ้าหูกอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นสิอาศัยทอเฉพาะเวลาว่าง
เบิดเว็นเบิดทั้งกลางวันกลางคืนบ่ได้ตำนะ บ่ได้เข้าจักดีก็มีลางมื้อก็ดี
อันนี้กลางคืนตำอยู่บ่นี่
บ่ได้ตำสองสามคืนเลยนะ
ปกติกลางคืนก็ต้องอัน
คืนแล้วก็ตำแต่เก่านะ
ตำหูกพี่น้อง เพิ่นก็ตอกเปิดดอกไฟอ่ะเนาะ
ยามมื้อเช้าก็เฮาก็ได้ตำมื้อเช้านี่ แต่เก่านี่ตำมื้อเช้ามื้อแลงตำ
ได้มื้อละวา
ใช่หรือบ่
สองวา สองวานี่บ่ได้ซ้ำ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวนี้นะ บ่ได้มื้อละผืนซ้ำ แต่คิดจะว่า จ้า กูสิหย่าบ่ บ่สิบ่หย่าบ่ คิดอยู่ แล้วกูเพิ่มกูชงเขาบ่ คิดอยู่
แต่ว่าอันหูกเครือหนึ่งได้สี่โคนเนาะ ตัดส่งแล้วสอง ยังเหลืออีกสองนี่ สามตัวนี้ โคนหนึ่งมันมี 10 ผืนบ่
แม่น โคนหนึ่งนะ
กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทพี่น้อง อันที่นั่งปอกๆ อยู่นี่นะ มื้อหนึ่งบ่ได้ฮอด 100 บาท
บ่เลย
หลายคนก็คือถูกแท้
บ้านเฮาบ่มีงาน
มันบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
ก็เฮ็ด
ช่วงนี้ลุงเลินก็บ่มีงานบ่นี่
บ่ บ่ได้ไปงานทางใด
ลุงเลินก็บ่มีงาน บัดมีงานแล้วก็สองงานสามงาน แม่น พร้อมกัน
ติดกันพร้อมกันเลย
งานปูกระเบื้อง งานฉาบ งานเหล็ก งานก่อแล้วก็ได้เนาะ
แล้วถ้าบ่มีงานนี่ก็นั่นนี่ได้เนี่ย
ช่วงนี้บ่มีงานแล้วก็เลาะไปเลาะมาแถวนี้ล่ะ
แม่น
ช่วงที่มีงานก็สองงานสามงาน
เราตอกไว้ก็บ่สานซ้ำ เราไว้ซื่อๆ สานกระต่าบ่มีผู้ซื้อหัว <laughs> แล้วก็เลยบ่สาน
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้
แม่น
บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
มีแล้ว มีแนวเฮ็ด แนวทำ งานทำไม่มี
แต่ว่าของยายลุนน่ะงานจอง เขาเจ้าจองไว้แล้วก็เฮ็ดส่งเขาเจ้า แต่เพิ่นก็สิได้หลายกว่าของยายมาอยู่หน่อยหนึ่ง อันนั้นลงทุนเอง ของยายมานี่ของเขาหมด มีแค่หน้าที่มานั่งอัน
มาตำ มาปั้น
ปอกๆ ตรงนี้เนาะ ปั้นหลอดเอง
ปั้นหลอดเอง
ทอผ้าเอง
ปั้นเองแล้วก็ตำเอง เอาแก้เองอีก แก้มีนะ เขาบ่ได้แก้ให้ เขาเอามาแก้เองเฮา เขาว่าอันแก้ อันคันแก้ให้เลย เขาย่านหนูกัดเด้ แต่หันกันคันโตได้หัวเก่าๆ นะ มีกัด เพราะแต่
อันนี้เพิ่นก็อันทอสองลายเนาะ ลายหนึ่งอะทอไปแล้ว ส่งเขาเจ้าแล้ว
ส่งแล้ว
ยังเหลือแต่ลายนี่
ตัวนี้แล้วก็สอง สาม ตัวนี้นะ ลายนี้นะ สามหัว ลายหน่วยนั้นหัวเดียว ตัวส่งไป ตัวส่งแล้วนะ มันเป็นลายหน่วย อันนี้นะสาม ลายสามหัว อันผู้บ่ทันได้ปั้นก็แบบหัวนั่นนี่แหละ
ถามว่ายากบ่ สำหรับคนที่บ่เป็นมันก็ยาก ยาก ยากเบิดทุกอย่างหั่นล่ะ
คนที่บ่เป็น
ถ้าคนที่เป็นมันก็
โอเค
ไปได้เนาะ
คนที่บ่เป็นนะบ่ เอาเข้าบ่ได้ก็บ่ได้ เข้าบ่ได้ก็บ่ได้
ต้องเฉพาะคนนั้น
พื้น
เคยทอแค่นั้น
ก่อนเขาสิให้อันมาตำนะ เขาต้องถามซะก่อน ว่าเคยตำบ่
แต่ว่าของยายมาเราเคยเฮ็ดซุปีเนาะ
เคยเฮ็ด ตั้งแต่ยังน้อยก็เฮ็ดนำแม่ใหญ่ เฮ็ดนำแม่ ก็พอได้ ว่าสิบ่ได้ก็พอได้ส่ำนี้ พอได้ไปเรื่อย
ๆ มันตกอันโคนละจักบาท
มัน
จักแสน
คนหนึ่งมัน 200,000 210,000
200,000
คนหนึ่งนะ มัน 22 เด้ แม่นถูกบ่ แม่นอะไร สอง
300 กว่าบาทบ่ บ่ฮอด 400
บ่ฮอด 400 มัน
10 ผืนน่ะ 300 กว่าบาท
คันเป็นเงินบาท โอ้ย บ่จักว่าคือกันเนาะ จักไล่ทางนี้นะ
นั่นแหละพี่น้องจ๋า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ป๊าด ลมแฮงโพดโพเนาะ ลมแฮง อากาศหนาว อากาศเย็น ค่ำมาแฮงกะลมแฮงกะหนาวเบิ่งแน่ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ทอผ้าต่อไป